สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะ โอเค คลิปวันนี้ทีน่าจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Solar flare เพราะว่ามีคนสงสัยกันเยอะ แล้วก็มีคนหลายคนเมืองไทยเขาบอกเขาไม่เคยได้ยินได้ยินมาก่อน ขอให้คุณทีน่าช่วยคุยหรือพูดเกี่ยวกับ Solar flare มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคุณเพิ่งมาเริ่มตื่นแล้วมาอยู่ทางนี้ คุณก็อาจจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับ Solar flare มาก่อนนะคะ Solar flare ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น เขาเรียกจะเป็น sunlight หรือพลังมาจากพระอาทิตย์ แต่เป็น central sun นะคะ คือหลายคนก็อาจจะได้ยินมาก่อนว่าตอนนี้ Earth cycle เนี่ย come into completion นะคะ หมายถึงว่าไอ้ cycle ของโลกที่มีประมาณ สองหมื่นหกพัน ปีประมาณนี้นะคะ เริ่มจะเข้ามาแบบ return home coming back เมื่อก่อนมันออกจาก central sun แล้วโลกก็หมุนไปตามไอ้พวก planet galaxy นะตาม constellation ไปเรื่อยๆจนกระทั่งใช้เวลา สองหมื่นหกพัน ปีประมาณ approximate แล้วกลับมาที่เก่า Galactic Center หรือว่า Central Sun เรียกกันได้นะคะพอมันเข้ามาถึง Home หรือว่า Galactic Center ใกล้ Sun Central Sun หรือ Center of the Universe นะคะเราจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เอาแบบให้เข้าใจพยายามให้เข้าใจนี่ไม่ใช่ง่าย ก็เป็นเวลาที่ว่าทุกคนเนี่ยจะ wake up awaken หรือว่า enlightenment หรือเรียกว่านิพพาน หรือว่าเรียกว่าเป็น ascended master come back home รู้จักตัวเอง รู้ว่าคุณเป็นใคร you wake up และพอ energy ของ Central Sun มันจะออกมาแรงมาที่โลก เขาเรียกว่า solar flare Solar flare เนี่ยเป็นการที่ว่า remove all the veil จะปลุกพวก star seed หรือพวกที่มาที่นี่ตอนนี้ เพราะเป็นตอนที่ว่า soul evolution เนี่ยไปได้เร็วมาก และหลายคนเนี่ยสามารถที่จะออกจาก third dimension โลกโลกมิติสามเนี่ยในมิตินี้ในที่เป็น matrix อันนี้ เพราะมันมีหลายโลก ออกหมายถึงว่าไม่กลับมาเกิดแล้ว ออกจาก wheel of karma ไอ้ที่วงล้อของกรรมที่เป็น illusion นะคะ แล้วเรียกว่าชาติสุดท้ายบางคนเนี่ยตอนเด็กๆอาจจะเคยคิดเฮ้ยมาเกิดที่นี่ทำไมอยากเป็นชาติสุดท้าย อยากจะนิพพานหลายคนที่คิดอย่างนี้นะ yes คุณนี่แหละ เลือกมาเกิดตอนนี้เพื่อจะเป็น last existence หรือเป็นการกลับกลับกลับไปที่อื่น จะไปประสบการณ์ไปไป evolve ไปเป็นประสบการณ์ในที่จักรวาลอื่น แต่จะไม่กลับมาที่นี่แล้ว เพราะที่นี่วงมาเยอะเลยค่ะนะสองหมื่นหกร้อยหกพันสองหมื่นหกพันปีโอเคเพราะตอนนี้เป็นเป็นตรงที่ว่าทุกคนได้มีโอกาสทองที่ว่าจะ uh, ascended กับ ascended consciousness กลับไปที่ตัวเองกลับไปที่บ้าน คุณจะเรียกเป็นคำอะไรเหอะนะ แต่ทุกครั้งที่คุณเรียกเป็นคำภาษามนุษย์น่ะ คุณให้แปลเป็นภาษา energy ภาษาพลังงานมันจะถูกต้องกว่า ถ้าเราพูดเป็นภาษาคำมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่า literal เนี่ย มันจะไม่ตรงนะคะ เหมือนภาษาฝันเนี่ยเขาต้องมีการแปลกันเป็น symbolic โอเค แล้วพอตอนนี้เป็นช่วงโดยเฉพาะปีนี้ขึ้นไปถึงปีที่หกจะเป็น solar flare แรงมากนะคะ อันนี้คนจะเริ่มตื่นจะเริ่ม activate เขาจะเรียก ดี เอ็น เอ activation อะไรกัน twelve strand นะ strand ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น ดี เอ็น เอ ปกติของเราเนี่ยใช้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์บางคนพูดนะ เป็นว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยใช้ ดี เอ็น เอ น้อยทำให้เราเนี่ยไม่มีไม่มีเอ่อ consciousness หรือว่ามีการตื่นเข้าใจได้เห็นภาพพอคุณตื่นเนี่ย คุณก็เปิดหมดเลย veil มันออกหมดไอ้พวกเสื้อผ้าเก่าๆถูกถอดออกหมดโปรแกรมถอดออกหมด คุณรู้ว่าใครคือเป็นใคร คุณเป็น authentic self เป็นตัวของตัวเอง แล้วพอคุณเป็นตัวของตัวเองเนี่ย คุณก็รู้ว่าคุณเนี่ยก็คือ God and Goddess คุณนี่คือพระเจ้า คุณเป็น creator คุณเป็น everything ที่เป็น love and light คุณเป็น everything ที่คุณเนี่ยสามารถที่เป็น creator และสามารถที่ว่า manifest พอไอ้พวกนี้มันหลุดไปหมดเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น crystal energy เขาเป็นทางเขาเรียก crystal เนี่ยไม่ไม่ใช่เป็น crystal แบบที่ภาษาภาษามนุษย์พูด แต่ crystal เนี่ย energy หมายถึงว่า light energy เวลามันเป็นคริสตัลมันเห็นเป็นพลังไฟเห็นไหมเป็นพลังแบบปุ๊บปุ๊บแต่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบหินคริสตัลโอเค เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบพลังงานที่วุบวาบนะ อันนี้แหละเราจะกลับมาเป็นเป็นทางนี้กลับมาเป็นแบบอ่าอ่าคริสตัลงั้น เพราะนั้นบางคนนะที่ว่า ascend สมัยก่อนเนี่ยซึ่งน้อยเหมือนกัน พอเขา conscious ascended ตอนเขาเสียชีวิตเนี่ยบางทีกะโหลกหัวเขาเนี่ยจะเป็นคริสตัลเขาเรียก crystal skull นะอ่ะตอนนี้พอถึงตอนนี้ solar flare เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่มาทางนี้ บางคนเขารู้กันแล้ว โดยเฉพาะมาอยู่มิติห้าแล้วอาจารย์จะ go back ที่มิติห้าหน่อยทำไมถึงรู้ว่าตัวเองมิติห้านะคะ อันนี้มารวมกันเลยมิติห้ากับ solar flare ถ้าคนอยู่มิติห้าแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยเขาจะเห็นเห็นมิติสามมิติห้าในเวลาเดียวกัน และมิติอื่นด้วย เขาจะมีประสบการณ์อะไรที่แปลกๆมหัศจรรย์เขาจะประสบการณ์ reality ที่เวลาที่เกิดในเวลาเดียวกัน และที่คุณรู้ว่าคุณออกจากมิติสามก็คือคุณเนี่ยเริ่มออกจากอีโก้ของตัวเอง ออกจากอีโก้ที่เรามีหลายอย่างโกรธเกลียดและอะไร judgment everything และสามารถเห็นกระจกตัวเอง คือ work on yourself แล้วพอคุณเข้ามามิติห้าเนี่ย คุณจะเป็นตัวคุณเอง รักตัวคุณเอง แต่ละเป็นการกลัวที่ว่าบริสุทธิ์จิตใจ และจะเห็นอะไรหมด เหมือนคุณอยู่บนภูเขา คุณสามารถเข้าใจหมด คุณจะสามารถประสบการณ์ที่ว่า reality reality ของอื่นๆใน ในมิติสามนี่แหละ คุณจะสามารถประสบการณ์นั้นได้จะเข้าใจนะคะ และพอถึงตอนนี้อาจารย์ก็จะกลับไปที่อ่าอ่าอ่าอ๋ออ๋อมิติห้าคุณจะ feel joy แต่คุณจะอยู่ที่นี่แหละ แต่ทุกอย่างที่ว่ามิติสามที่เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้จะหนักมากขึ้นนะคะคนคนที่ว่าไม่ตื่น และอยู่มิติสามเนี่ยจะหนักมากเลย คุณก็จะรู้เองเนี่ย ปีนี้ถึงปีสองหกทำไม Solar flare เข้ามาระหว่างปีนี้ถึงปีสองหกสูง โดยเฉพาะปีหน้า Lion Gate Open หมายถึง Portal Open มากขึ้นนะคะ กลางปีหน้ายิ่งมากขึ้นไปใหญ่เป็นแบบ full blown ปีหน้าคนจะรู้สึกมากขึ้นเลยเพราะมันจะมีอะไรผลักมิติสามลงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลอะไรทำไมอ่ะ คนที่ว่าไม่ได้อยู่ในมิติห้าจะไม่เข้าใจนี้ อยู่ในมิติสามอย่างเดียว คุณอาจบางคนอาจจะได้ยินแล้วนะ อาจารย์ก็มาแชร์ที่วิดีโออันอันก่อนผ่านมาที่เกี่ยวกับอ่า Gregg Braden คนอ่าคนอเมริกันที่ว่าเป็น scientist แล้วก็เป็น geologist นะคะ ที่ว่ามาแชร์ information เกี่ยวกับรัฐบาลที่เนี่ย ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามี mandate bill นะ ต้องการให้ออกกฎหมายที่ว่าจะใช้ไอไอไอสารเคมีที่เรียกว่า sulfur sulfur dioxide sulfur dioxide เนี่ยมา block sunlight มาบล็อกพลังพระอาทิตย์ เพราะเขารู้นี่ พวกนี้เขารู้ที่ control เขารู้กัน เขารู้ different reality กันนะคะ แต่มันไม่ใช่เป็นรัฐบาลสหรัฐนะหลังมันมีมัน behind ไอ้ที่ที่ control หรือพวกนี้มัน behind ข้างหลัง อันนี้แค่เป็น puppet นะคะ เขาก็ต้องการที่จะบล็อกเขารู้ว่าคนจะตื่นกันเยอะ ไม่งั้นเขาจะไปทำถึงแบบขนาดนี้เหรอว่าเขาต้องการใช้ไอสารเนี่ยที่อันตรายมากเลยนะ ไป block sun ทั้งทั่วโลกเลย เพราะใช้คำว่าไอ้ global warming มาเป็นเหตุผลนะแต่นี้ Gregg Braden เนี่ยถ้าคุณฟังฟังอังกฤษเป็นคุณก็ไปไปลองฟังดูนะคะเขาเขาเอาแบบหลักฐานมาให้ดูกันหมดเลยนะ ว่าสมัยก่อนก็แบบอากาศร้อนยิ่งกว่านี้ แต่สิ่งจริง ๆ เนี่ยไอไอไอคาร์บอนไดออกไซด์ที่ว่าทำให้อากาศร้อนเนี่ย มันไม่ใช่มาจากข้างบน มันมาจากข้างล่างใต้ทะเล ใต้ทะเลเนี่ยมันมี volcano eruption เยอะซึ่งซึ่งก็จริง แล้วเขาก็ยังพูดถึงเลยว่าเออกลางโลกเนี่ยมันร้อนมาก ซึ่งแปลกมากทำไม ไม่นานมาเนี้ย ปีนี้เองว่าประเทศจีนก็มีการเจาะลึกเลยนะลึกไปกลางโลก mantle แล้วก็มีอ่ากลุ่มที่ว่าอาจารย์จะไม่ได้ว่าพวกอ่าอ่าเจ้าของ Amazon หรือว่าหรือว่าอีลอนมัสหรือว่ามีคนหนึ่งสองคนนี่แหละไม่แน่คนไหนคนหนึ่งนั่นแหละไปทางไอ้ขั้วโลกเหนือไงไปเจาะ เจาะลึกไอ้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 โลกอะลงไป เจาะไปทำไม ถ้าไม่มีเหตุผล เงินก็ต้องใช้เยอะมากเลยนะเจาะไปตรงกลางโลกเลยนะฉะนั้นถ้าคนอยู่ในมิติห้าและสามารถเห็น reality และเข้าใจ เพราะเขาจะส่ง information ให้คุณรู้หมด ดาวน์โหลด ก็จะรู้ไงว่าพวก เอเลี่ยนบางที่นะเขาก็เข้ามาอยู่ใต้โลกไม่นานมานี้เอง เข้ามาอีก ความจริงมันเข้ามานานแล้วแต่ในนี้เข้ามาอีกเพิ่ม อันนี้กลับไปตอนที่อาจารย์พูดตะกี้นี้นะว่าทำไมเขาต้องใช้ระบบอย่างนี้เลย ทั้งๆที่ว่า ถ้าคุณใช้สารเคมีเนี้ย แล้วเวลามันทุกอย่างมันขึ้นข้างบนมันก็ต้องลงมา มันก็ลงมาที่ทะเลมันสารเคมีที่ว่าเขาเรียกว่าเวลามันลงมาเนี่ยมันเป็น acid มันจะฆ่าไอ้พวกแพลงก์ตอนที่ว่าเป็นอาหารปลา แล้วปลาใหญ่กินปลาเล็กคุณคิดดูว่า แล้วเสร็จแล้วมันก็ affect ต้นไม้อีกต้นไม้ก็จะตาย ก็ไม่มีออกซิเจน แล้วมันมันมันละคนล่ะ ใช่ไหมแต่ที่เขาทำให้ให้หนักอย่างเงี้ยให้ทำให้สุดเงี้ยเป็นเพราะอะไรเขาเขารู้ เกี่ยวกับ reality possibility ที่เกิดขึ้นในมิติห้าหรือขึ้นไป ว่าการทำนี้เป็นการบล็อกแสงพระอาทิตย์ solar sun solar flare เพื่อจะให้ไม่คนตื่นกัน ถ้าคนตื่น จะไป control เขาได้ไง ถ้าคนตื่นจริงไหมถ้าคนตื่นใครจะฟังล่ะ เขาก็ power ของเขาก็หายหมดนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะแชร์ให้เลยนะ solar flare เนี่ยมันเข้ามาแล้วล่ะ มาเป็นหลายปีแต่มันเข้าทีละน้อยทีละน้อย แต่ตอนนี้ gate มันจะ open ถึงเวลาเปิดแบบ final shift คำว่า shift เนี่ยก็คืออะไร shift เนี่ยหมายถึงว่าการที่เราตื่นแล้วก็พุ่งออกมา ถอดออกมาหมด shift เนี่ยตัวเองเนี่ยจะไม่เหมือนเก่า คนเนี่ยจะ shift อ่าอ่าความรู้สึกความคิดทุกอย่าง แล้วพอทุกอย่างมันเปิดหมด ของเก่าหลุดหมด คุณจะรู้ความจริง The truth will, will set you free นะ The truth will set you free เพราะฉะนั้นน่ะเขาไม่ต้องการให้เรารู้ the truth ว่า who you are โอเคนะคะ อาจารย์บอกว่าคุณจะเข้าใจเกี่ยวเรื่อง solar flare อีกนิดนึง ในคลิปอันนี้ถ้ามีคำถามอะไร post comment share นะคะ ยิ่งคนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับทางนี้มันยิ่งดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องไปโกรธหรืออะไรพวกนี้นะ ไอ้นี่ก็เหมือนกับเราเนี่ยมาอยู่ในทางอ่า matrix illusion ของปลอมอย่างนี้แหละเหมือนกับเราเป็นอวตารแล้วมาเล่นหนัง มาเล่นแบบ you know uh, play game แต่มันเกมอยู่ใน rule ใน dimension สามนี้ ซึ่งเราออกไม่ได้นอกจากจะเราจำตัวเองได้และกลับบ้านได้ ไม่งั้นคุณก็วนกลับมาอย่างเงี้ยมาเล่นเกมต่อ make sense ไหมคะ อืม ขอบคุณมากนะคะ Thank you ค่ะ uh, please share นะคะ แล้วก็ post comment thank you ค่ะ.